จังหวัดสมุทรสาครปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเพิ่มแหล่งอาหาร แหล่งอาชีพ เพิ่มรายได้ให้ประชาชนในช่วงโควิด -19 นายสุรศักดิ์ผลยังส่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนำส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนปล่อยพันธุ์ปลากระพงขาวจำนวน 100,000 ตัว ลงในคลองสุนัขหอนบริเวณหน้าวัดบัจจันตารามหมู่ที่ 5 ตำบลนาโคก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ตามโครงการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำนะคะ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนประมง สามารถสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ประชาชนมีแหล่งอาหารเพิ่มขึ้นทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเป็นการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมง ที่ได้รับผลกระทบจากปลาหมอสีคางดำระบาดในแหล่งน้ำธรรมชาติ ด้วยการนำพันธุ์ปลากระพงขาว ซึ่งจากการศึกษาแล้วปลากระพงขาวเป็นปลากินเนื้อ สามารถที่จะมาช่วยกำจัดปลาหมอสีคางดำที่มีการแพร่ระบาดและสร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศของสัตว์น้ำซึ่งจะช่วยลดปริมาณของปลาหมอสีคางดำในแหล่งน้ำได้ และรักษาระบบนิเวศให้คงอยู่อย่างยั่งยืน โดยโครงการดังกล่าวนะคะ กรมประมงได้ดำเนินการจัดหาพันธุ์สัตว์น้ำให้กับ 22 จังหวัดชายทะเล คัดเลือกพันธุ์สัตว์น้ำและดำเนินการปล่อย ซึ่งจังหวัดสมุทรสาครได้คัดเลือกพันธุ์กุ้งกุลาดำและพันธุ์ปลากระพงขาว ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำจำนวน 200,000 ตัวค่ะ